สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับปริญญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก CEO ของบริษัทนีมอท่านนนทชา ท่านมาเยี่ยมวิทยาลัยกับคณะของท่านนะครับ มาดูว่าท่านประทับใจอะไรแล้วก็จะร่วมมือ กับวิทยาลัยอย่างไรแล้วก็วิทยาลัยอื่นๆด้วยโรงเรียนอื่นๆด้วยหรือเยาวชนที่ตกงานอยู่จะมาร่วมมือกับบริษัทนีมออย่างไรเพื่อสร้างรายได้ ท่านมีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของระบบการขายออนไลน์ แล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับมาดูว่าท่านประทับใจอะไรกับในการเยี่ยมครั้งนี้แล้วก็จะร่วมมือกับ สถานศึกษาอื่นๆอย่างไรนักเรียนนักศึกษาที่ว่างงานอย่างไรแล้วก็ผู้ที่สนใจอย่างไร ติดตามผมมาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนนทชาเมธากิติกูลครับ เป็น CEO ของบริษัท นีมคอร์ปอเรชั่น จำกัดครับ ซึ่งวันนี้ครับเราได้มาเยี่ยมชมวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเยอรมันสระบุรี ซึ่งเรามีความประทับใจมากครับ เกี่ยวกับการเรียนการสอนของที่นี่ เขาได้มีการสอนให้นักศึกษานะครับ ได้มีการลงมือปฏิบัติจริง นะครับ พร้อมกับการเรียนรู้พื้นฐานทางด้านทฤษฎีไปด้วยนะครับ เมื่อนักศึกษาของทางวิทยาลัยจบไปเนี่ยสามารถปฏิบัติงานกับทาง โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ได้เลยทันที นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ ให้มาเยี่ยมชมและได้รับความร่วมมือกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยี ไทยเยอรมันสระบุรีนะครับ เพื่อมานำเสนอแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า นีมอเป็นแพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์ รูปแบบใหม่ ที่มีการนำ Sharing Profit นะครับผลกำไรจากการซื้อขายสินค้าและบริการมาแบ่งปันกันในระบบ ซึ่งวันนี้ต้องการความร่วมมือจากทางทั้งภาครัฐเอกชน ครู นักเรียน นักศึกษา และบุคคลทั่วไปที่ต้องการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นกับทางบริษัทนะครับ เราต้องการมุ่งเน้นสร้างอาชีพจริง ๆ นะครับ ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งสามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนะครับ ที่เราให้ติดต่อไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณนะครับ ทางวิทยาลัยเทคโนโลยี ไทยเยอรมันสระบุรี ที่ได้ให้เกียรติกับนีมอมาแนะนำแพลตฟอร์มนะครับ ขอบคุณครับ